Đấy.
สามสิบ
เปิดจู
ไป
สามสิบเปิดจู
อืม
ไปไหนจะรัก
มันจึงnhé.
Nhà giang thì quý đấy.
Ừ. Sen sen.
อาทุ่ง
Sen สกัดเซนกระป่า
Giúp đỡ cứ on cứ.
โอนไม่
โอนไม่
อืมอ่าขอบใจอัน
ขอบใจขอบใจให้จะไปเออ
เออ
คือกัน
Nhà biết rồi.
ทางทางไปบ้านแกงอะล่อง อันนี้มันน่าพ้นขึ้นเหือได้ทุกคนเลยโอ้ชาวบ้านก็จะเอาแบข้ามไปฝั่งนั้น เอาแฟะข้ามไปสิข้ามไปพูนทุกคนข้ามไปฝั่งนั้นเสละนองขัวยังบ่แล้วเนาะนี่ทุกคนปึ๊บโอ้ยเลยเออเส้นทางทุกคน <laughs> โอ้โหบอกเลยบันเทิงอ่ะไหวบ่ไหวบ่เอาขายยัง
ขายมะม่วง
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 ถุงจะพัน
ที่หาพันมะม่วงโตน
หมูต้นบ่
แมน
มีแต่สุกเนาะ
มีแต่หน่วยชุก
มีดิบอันนี้ก็มันต้นต้น
มะม่วงแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แมน
อันนี้ขายแบบได้
หน่วยสิบพัน
หน่วยสิบพันเอาตัวนี้จะกินแบบเนี่ยจะจะกินแบบตัวบุสุกเอา
เอาจะ
สามหมากมาให้กำลังใจไม่เท่า
โดยเป็นหยัง
ทุกหมากสิบพันหมดบ่
ฮะหมากสิบพันหมด
เริ่มหมดใหญ่โคตรเอาแบบตัวที่มันบุสุก
เด้มะม่วงมันนี่แซ่บไร
อันนี้ส้มบ่
ส้มก็พอกิน
เอาแบบส้มเอาสามหมากตัวใดก็ได้เจ้า
เด้อมะม่วงตัวนี้กินแล้วอุดหนุนไม่เท่าเอ้ยไม่เท่าเขาไปขายอยู่ตลาดโอ้บ่แม่นไม่เท่าที่มาขายคู่มือเออไม่เท่ามาขายเถอะนึง
อันนี้นะ
แม่
ไม่เท่าไม่เท่าไม่ได้มาขายตลอดบ่
บ่ไม่เท่าได้เครื่องแล้วไม่เท่าก็มานั่งไม่เท่าบ่ได้เครื่องแล้วก็แล้วเอาขอบใจขอบใจหนูนไม่เท่าขอบใจเด้อร่ำให้รวย
ตลาดเซโปนทุกคนเอ้ยบ่แม่นตลาดเมืองหนองอยากกินมะม่วง ว่าสิเดินทางเข้านะ เข้าชนบทก็เลยซื้อ ซื้อของฝากน้องๆ นี่ทุกคนเพิ่นก็ใจดีเด้อทุกคนเอาอันนี้ของ ให้ให้อ้ายบุญตาแล้วก็บ่าวใส่ไปแจก
เดี๋ยวเปิดเปิดกล้องก่อน เดี๋ยวเปิดก่อน
ก็ผู้ใดมาทางอันน่ะ เมืองนองผู้ใดอยากได้สุดตะโอยทุกคน สุดตะโอยหรือว่าสุดเผามังกรทุกคนก็มาอุดหนุน บุญได้เด้อทุกคนทางเขา อันน่ะมีปั๊มน้ำมันแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมือนี่
ตอนหน้าค่ายทหาร
แม่นต้นหน้าค่ายทหารเลยทุกคนก็สุดงามๆนี่ มาอุดหนุนได้บ่ว่าจะเป็นอันน่ะสุดสิ้น
อาสบายดี
ซื้อไปฝากตอนได้
สบายดีแล้วก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นี่ สุดงามๆเลยทุกคน
มื้อนี้บอมตาก็มีข่าวดีๆพี่น้องเว้ย
บ่ใส่ก็จัดแล้วสุดหนึ่ง
มีผู้ใหญ่ใจดีจากอ่า
ซื้อแล้ว
เอื้อยแสงดา
สุดหนึ่งเดี๋ยว
บ้านน้องเวไลทุกคนเพราะว่ามื้อนี้กับบอมตาก็มารับเครื่องเนี่ยเพราะว่า
มื้อแลง นี่
มีเครื่องให้บอมตา
สุดงามๆเลยจะมีหลากหลาย
ไปบริจาคเขตชนบท
ถ้าว่าใส่แล้วมันใหญ่ก็
ยากในเขตชนบทพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บอมตาก็
เพิ่นก็ เพิ่นก็จะตัดให้เลย
ดีใจแฮงพี่น้องมาทำบุญกับผู้ใหญ่ใจดีเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีก็เพิ่นก็คาเวียกหลายเด้ก็เลยอ่าฝากเครื่องของตาให้บริจาคครอบครัวที่ยากจนในเขตชนบท
เนี่ย ทุกคน นี่ ถ้าแบบว่ามันบ่ มันอันน่ะใหญ่เกินหรือว่ามันน้อยเกินก็เพิ่นก็จะแก้ให้
อันนี้จะเป็น ร้านของเจเสงดาทุกคนนี่เวลาเข้ามา
ซื้อซื้อร้านซื้อร้านนั่นน่ะร้าน
อ่าเจเจเสงดา
ร้านเจเชียงดาเจแสงดาทุกคน
เวลา เข้ามาเมืองนอกก็อย่าลืมแวะอุดหนุนซอย
เพิ่นอันน่ะก็จะมีของฝากให้บ่าวใส่กับอ้ายบุญตาไปให้
เพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นมีขายอ่า ชุดชนเผ่างามงามหลายทุกคนเลย
ไปอันน่ะไปแจกนั่นแหละ
มีชุดชุดชนเผ่ามังกรแล้วก็มีลายแบบเลยพี่น้องนี่
นี่ สินหลายพื้นเลย
ชุดผู้หญิงผู้ชายมีครบ
นี่ห่านเด้อทุกคน ตอนหน้าร้านอันน่ะตอนหน้าอันน่ะค่ายทหารเด้อทุกคนเด้อ
ทางที่สูง
ผู้ใดมา
ถ้าบ่ได้แวะมาเมืองนอกก็อย่าลืมฝากอุดหนุนเด้อพี่น้องฝากมาเลือกได้อ่าตามสบายพี่น้องราคาเป็นกันเองทุกคนเลยมีที่สินงามเสื้องามพี่น้อง
ก็แวะอุดหนุน ให้เพิ่นเด้อทุกคนเด้อ ราคาก็บ่ได้แพงเด้อทุกคนบ่แพงก็
เผางามเด้ออันนี้จะเป็นห้านต่อหน้าขายทหาร
อัด สองร้อยกว่าบาท ชุด สองร้อยกว่าบาททุกคนถือว่า ถือว่าถูกนะ สองร้อยกว่าบาทเด้อ แวะหานาอุดหนุน หรือว่าซื้อเป็นของฝาก
เส้นทางเวลาเข้าห้านเจเซงดาก็จะเป็น
สิ้นเราบ่ไปช่วย
เป็นต่อหน้า
สิ้น
เขา
ขายทหาร
เนี่ยเพิ่นก็
เข้ามาทางนี้จะเป็น
มีของขวัญ
ห้านเจเซงดาทุกคน
น้ำใจจากอันนะเจ้าของร้าน
แต่ว่าห้าน เขาเจ้าก็ขายมีชุดชุดเผ่า
ถ้าว่าเราซื้อแล้วเราใส่มันใหญ่เกินก็เพิ่นก็จะแก้ให้
ราคาก็ถูกๆทุกคนเลย
ให้มันพอดี
อ่าชุด ผู้ชายก็จะเป็นชุดชุดเผ่าน้องเพิ่นก็อ่าให้บอมตามาบริจาคอ่าสะพานบุญอ่าครอบครัวที่ยากจนทุกคนนี่เพิ่นก็มีเครื่องของได้ทุกคนนี่เพิ่น
แม่น มีสิ้นสิ้นก็งาม
เอาสิ่งหลายๆสิ่งงามๆให้ครอบครัวที่ยากจนในเขตชนบท
แม่น
เพราะว่ามื้อนี้ก็เพิ่นก็ใจดีพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยากไปอุดหนุนเองแหละเพิ่นก็คายเวียกพี่น้องก็เลยฝากนำทีมงานเฮาพี่น้อง มื้อนี้จังใดก็มาทำบุญนำกันพี่น้องเอ้ยนี่เจแสงดาอ่าบ้านน้องเวไลพี่น้องถ้าผู้ใดอยากเข้ามาเมืองนองซื้อเครื่องสุดชุมเผางามๆก็สามารถแวะมาได้เด้อพี่น้องมาเลือกได้พี่น้องชิ้นงามเสื้องามทุกคนเลย
แม่น ซื้อเมื่อฝากเป็นของฝากพ่อแม่หรือว่าให้คนที่รัก
แม่น
เนาะ
ก็สามารถไปเลือกได้ ราคาก็ถูกๆพี่น้อง
แม่น
นี่หลังจากที่เฮาแวะมาเล่นนำเจแล้วก็เจก็สิมาฝากเครื่องทุกคนนี่มีหลายแนวเลยพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็เฮาก็สู้ไปให้ถึงทุกคน
อืม
ตัวนี้ใส่ถุงเนาะมันมันคิ้วบ่ได้นะ
โดยโดยโดย
อย่าลืมเด้อผู้ใดมาเมืองนองก็แวะมาอุดหนุนร้านเจเจยัง
เจเซ
เอเอาของฝาก
เพิ่น เพิ่นก็สิบ่ได้ยินปานใดเพิ่นก็เป็นเป็นอิหยังเพราะว่าหากเป็น
เออ
สองสาม เดือนนี่พี่น้องเอ้ยสิเป็น้หูหูตันหูตึงบ่เขาเอิ้นนะ
โอ ซึ่ง
แม่น
บอกขอบต่างประเทศมาเสือสวยเด้อเด้อ
อ๋อนี่ทุกคนเพราะว่าเขตอ่าแถวสวรรค์ก็มาซื้ออยู่ร้านเอื้อยเด้เห็นบ่มีแต่เสียงงามพี่น้องเอ้ย
แม่น อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นกำลังเข้ามาใหม่เด้อทุกคนแป๊บเดียวเบิดเพิ่นว่า <laughs> ก็ขายดีอยู่
แหม่ เอ้า จะได้เฮาก็สิได้ไปละทุกคนเลยนี่
ไป นี่ของพร้อมแล้วสามกระเป๋าเลย
ของผากของต้อนทุกคนเลยไปสะพานบุญ
ไป
ให้เพื่อได้การลุยทำการพี่น้องลุยเต็มที่พี่น้องมื้อนี้ก็จัดให้ตามคำขอเลย
ไปทุกคน ไป ไปแจกน้องๆ
เครื่องมีหลากหลายเด้อทุกคนเด้อ
เข้าไปอันน่ะในชนบทลุยฝนก็เหมือนฝนจะตกน่ะบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่รอดเบิ่งมืดมืดเลยทุกคนอ้าวค่อนข้างฝนสิตกแล้วแหละไอ้ยะนี่นี่จะไปไหนไป
เออ ชอบตกเลย
ฝนตกเหรอบ่อยู่บ้านเนี่ยอ่อน
เละไม่เปิดประไทยวิเละไหม
Rộng.
เวียร่อง
เนี่ย
ระเละไม่ไก่นี่เลย
Tôi cái nè.
บ้าน
ตึงเปตึงตัวไหนตัวระกระเดิบไหน
Đó là lời thiệt phong.
เตะเนี่ยหนูเปอตึงกระเดิบไหนมาเละมาเละหน่อยละจัง
Ở kia mà tham ship đấy.
สามสิบ
เปอจู
Và bỏไปถึง
สามสิบเปอจู
อืม
ไปไหนจะรักthế
มันจึงเงี้ย
nhà giang thì quý đấy.
อืม
Đâu mà chúng tôi là
เส้นเส้น
เช่นผ้าถุง
เส้นสกัดเส้นกระป่า
giúp đỡ cứ on cứ
โอนไหม
เอาไหม
ơi
อืมอ่าขอบใจอัน
ขอบใจขอบใจเขาจะไปเออ
อ่า
เออ
คือกัน
nhà ví dụ
เวยบัญญังก็
này
อันกวยเตสวัส
nhà bộ chú quý
อืม
อันนี้โรโรไม่บอล
นี่
chú có buồn bị tôi ấy giờ cụ cụ quay bắt này hả
ฮันเถอะ
เอ อ
quay bắt quốc mà này
ไอ้เปิดไปเนี่ย
ờ chú lu bắt tập nữa
อืม
โอ้เอาเนี่ยไปไหน
nè cái này
แต่วีบุกี้
ờ vì một cái tôi
จีตัวเตอะ
chị chú ở chị phê ấy bà này thì quay bắt mưa của chú ở tập hả
โอ้เอาเอาเอา
ขอบใจเด้อ
โดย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 เห็นแม่เฒ่าออกให้หรือว่าออกหน้าพูนบ้านเพิ่นอยู่พุ่นเลยอยู่บ้านแกงอะลองเนาะ
แม่
พูนขึ้นเรือมา อันนี้ทางไปบันตะก้อ เห็นบ่ทุกคน
เออ อันตรายเนี่ยจะได้เจอนะ
แต่แต่เมืองไง เนี่ยทุกคน บ้าน เฮาสิไปอันนั้นแต่ สิไปบ้านแกงอะล่อง ฝนตกทุกคนเลย ก็เลยมาพักอันนี้ก่อน ให้ฝนเสาตกเดี๋ยวเดินทางไปต่อ ไปรอบสอง แกงลิน เมืองนอง แกงลิน บ่ใส่อันน่ะ มารอบสองมาหน้าพ้นเบิ่ง ทาง เปียกชุ่มฉ่ำเลย อุ้ยคักๆทุกคนไปจังได๋ก็พาทุกคนไปรับชมอันน่ะข้างในบ้าน บ้านอันน่ะแก่งอะล่องแล้วจะเข้าไปอันน่ะบ้านสะวึ ไปข้างหน้าอีกทุกคนพูดอยู่ในหุบเขาที่มันอาจจะบ่มีสัญญาณเด้อคันมีสัญญาณก็จะได้ไลฟ์สดให้ทุกคนได้เบิ่งสัมผัสบรรยากาศสดๆไป ไปทุกคนลุย <laughs> ฝากไปเป็นกำลังใจบ่าวไซด้วยเด้อ ติดตามคอมเมนต์ผู้ใดอยู่อันน่ะประเทศใดอยู่จังหวัดอีหยังก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวไซแหน่รับชมมาได้ทางใดไปทุกคนไปนำกันฝนตกนี่มากับ ไอ้บุญตามามาลบพลนี่นี่ ทาง ทางไปบ้านแกงอะล่อง อันนี้มันหน้าพ้นขึ้นเหือได้ทุกคนเลย โอ้ชาวบ้านก็จะเอาแบข้ามไปฝั่งนั้น เอาแฟะ ข้ามไป สิข้ามไปพูนทุกคนข้ามไปฝั่งนั้น เสละนอง ขัวยังบ่แล้วเนาะ ขัวยังบ่แล้วนะฮะนะ เอาแบข้ามไป เออ เบิ่งทางไปฝั่งนั้นโน่น บ้านแกงอะล่องบ้านเซเวอร์ไปข้างนั้นแหละ โอ้ย เส้นทางสุดโหดอ่ะ หนาคนเรือบัก อันนี้เอาไปเลี้ยงพังนั้น แบนะ
เรื่องของบาตาด
โอ้
ไปเติบเลย
บอก
เละเละเละช่วยนะบุบุ
ก่อนสิเดินทางทุกคน
เบิ่งทุกคน
ก่อนสิเดินทาง ไปหมู่บ้านสพี่น้อง ต้องข้ามเซเลนองก่อนทุกคน เพื่อมาฮอดหมู่บ้าน
น้ำขุ่นๆทุกคน ธรรมชาตินี่
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนทุกคนก็สิไปได้อยู่บ่พี่น้อง
ละจะฮะ
อันนี้ใช้รถไถขึ้นได้ปะ
ไป
โอ้ รถไถได้ทุกคนเบิ่งสายลุยทุกคน ฝากเป็นกัน
ลุยฝนลุยฝน
ลุยคนลุยกับเส้นทางนำบ่ว่าแต่ฝนลุยเส้นทางนำ อุ้ย อุ้ยสุดยอดทุกคน ระวังห้างระวังห้างขึ้นเหนือได้ หน้าพ้นทุกคน อะไรขั้วดินมันยังบ่แล้วก็เลยมาขึ้นนะนี่ โอ้บางนั่น เดี๋ยวปีหน้ามาลุ้นน้ำกันว่าเขายังสิเฮ็ดอันน่ะจะผ่านไม้ไล่ให้เฮาอันน่ะมาเที่ยวมาชมอยู่บ่ มาเบิ่งน้ำกัน ว่าปีหน้ามันยังสิได้อยู่บ่ ใส่ลุย ฝากไปเป็นกำลังใจด้วยเด้อ
ก็มี
รถไถก็ขึ้นได้
ใช่แต่แม่
แต่ว่าเขาถือมอเตอร์ไซค์
ว่าเฮาก็ขี่รถบัสทางนี้พี่น้องข้ามไปทางนี้
อันนี้ก็เจ้าจะเอาแบะข้ามไปฝรั่งแบะหรือว่าแพะบ้านค่อยเอิ้นแบะเด้อ
ค่าจ้างก็มันแพง แต่เฮาบ่ได้ขี่รถบัสเฮาก็เดินทางบ่ได้มื้อนี้พี่น้อง
ธรรมชาติสุดยอด สุดยอดหลาย ไปทุกคน ฮอดแล้ว ข้ามไปฝั่งนั้นโน่น นี่ เป็นวิธี ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่อยู่เขตนี้ โอ้คัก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 
เอาพี่ตัวแกคน
ฝึก
ละละตัว โอ้เอ้ยรถเป็นเพีย
นี่ทุกคน ปึ๊บโอ้ย
Sorry, sorry.
เลย
Saman, salam.
เออเส้นทางทุกคน <laughs> บอกเลยบันเทิงอ่ะ ไหวบ่ไหวบ่
เฮ้ย
เอาเอา เว้ยทุกคน ที่ขึ้นนี่บ่เดี๋ยว ฮึบ เอา เอออุ้ยทุกคน สู้ เดี๋ยว ทุกคน คือทางขึ้นได้นี่ อยู่อย่างเดียว ฮึบ ลุย ฝนตกทุกคนมันลื่น มันลื่น
โอ้ย
เออ เออ
บ้าบ้า
สุดยอด บอกเลยหน้าพ้นอ่ะ
ไปไปขึ้น
ใจจะใช้อันนั้นนะ
เงินเงิน
อ๋อ ไป เลยทุกคน สู้ไปทำกันฝนตกซ้ำ
ขึ้นเลย อะไรกัน
ห้าสิบห้าสิบ
ตาห้าสิบ แต่แต่ก็รอ
ยอยอตอไปตาห้า
ไปมาแล้วทุกคนจะเดินทางไปทางนั้นดิ
นี่คือสามสิบแล้วเปิดจูเลย
แล้วทุกคนบ้านแก่งอลอง ฝนตกซึมซ้ำ ซึมซ้ำซึมซ้ำ
เด้อเฮือนอาดาง
โอ้ บรรยากาศ หน้าฝน บรรยากาศหน้าฝนบ้านแก่งอลอง บอกเลย กันเฮาอากาศบ่เป็นแบบ อุ้ยฝนตกทุกคนทางค่อนข้างแบบว้าวุ่นเนาะ อย่ามาลมกลางบ้าน
ลมในเหือแกลุก
บอกเลยว่าสุดๆทุกคนหน้าฝนอ่ะ หน้าฝนบอกเลยว่าสุดยอดอ่ะ บรรยากาศหน้าฝน โอ้คักๆทุกคน ใช้เงินจะโทร เอาใช้ว่าไปชงบัตร
เมื่อจะน้อยก่อน
ไปถึงไหนบ่
จะได้ฝนตก
อ๋อ เดี๋ยวข้ากลับทุกคน เลย สู้อย่างเดียวทุกคน อ่า อันนี้ รถใหญ่เนี่ยมันขึ้นได้เนาะ
บ่ขึ้น
ฝนตกแบบนี้แล้วเลยทุกคนเลย ฝนตกเลยทุกคนชุ่มฉ่ำเลยทางลงมานาภูเขา เป็นหมู่บ้านในหุบเขาอีดีได้ทุกคน ตรงนี้สัญญาณเลย เป็นนานาครั้งที่สองที่มาถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะครับ
โอ้ทางนี้บ่ตกทางนี้น้ำน้ำบ่ใหญ่
ไปได้เนาะก็ท่วม
โอ้ยตอนข่อยไปพอเดียวคอยพี่น้ำ เกือบข่อยตกอยู่พี่ เต็มมาเลยนี่นี่เพียงนี้ พอดีเมื่อตอนนี้ตายเลยรถตายคนไฟสองแสนปลาย
<laughs>
นี่ ตอนข่อยไปผู้เดียวนี่อยู่นี่นะ
โอ้
อยู่นี่แหละน้ำ เต็มมาเลย
ทางเข้าหมู่บ้านชนบทเลยหมู่บ้านในหุบเขาอีเดีย ธรรมชาติ สุดยอด ธรรมชาติ ดีนะน้ำมาท่วม นี่ทางขึ้น ขึ้นทางขึ้น สุดยอด แต่โซกาดเลย
Yeah.
ไปคนละทิศละทางเลยทุกคน ยอดสุดยอด ฝนตกพระเจ้าก็บ่ได้เชียร์หญ้าให้ก็เลยบ่มีคลิป พระเจ้าระวังทาง ถ้าฝนบ่ตกพระเจ้าจะออกเชียร์หญ้าให้ตามตามทาง เพราะว่าให้พระเจ้า แคมทาง ขาลงก็ลงขาขึ้นก็ขึ้นดี โอ้ โอ้สุดยอดทุกคน
เป็นน้ำโซ่นี่
แม่นที่ใช่ มันบ่ตรงเพราะว่าที่ซีเนียมบ่
เออ อืม
ยันโซ่ขาดน้ำมัน ยันโซ่ขาดน้ำมัน อุ้ยสุดยอดอีหลี ทางชนบท เอาเถอะ เดินทางไปตะขาบ ขึ้นเนินได้เนี่ยทุกคน บนชาวบ้าน โอ้โห บรรยากาศระหว่างทางทุกคนก็จะมีแต่อาณาให้ชาวบ้าน ปลูกข้าว ปลูกข้าวปลูกมันต้นในเขตนี้รายได้ของชาวบ้านก็จะปลูกให้อาณาเอ้ยไม่ใช่จะปลูกข้าวนี่แล้วก็ชาวบ้านนี่แหละ
หลังจากขับขามสีแล้วเฮาก็สิเข้ามุ่งหน้าหมู่บ้านเขตชนบทหมู่บ้านชิวทุกคน
นี่เขา เขาเสียหญ้า
มามื้อนี้ก็ได้เห็นเขาเขาเจ้าก็กำลังสีเขียว
อุ้ย งามงาม
สวยสดงดงามเลยเด้อทุกคนเลยนี่
เขางามอีหลีทุกคน
เขาให้
เขาให้เขาสวน
เพราะว่าเขตชนบทนี่เขาเจ้าเวลาเฮ็ดไร่นี่เขาเจ้าต้องอ้อมรั้วไปพร้อมเลยทุกคนเห็นบ่
บรรยากาศ ระหว่างทางดู ไปเข้าหมู่บ้านน่ะนะเซาเวียง
แม่
โซ่ยังบ่ขาดน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อน ในห้องทาง
ถ้าบ่แม่นโซ่แล้วแผ่นคาดรถเจ้า
แม่น
แผ่นคาด
แต่ว่าน่าจะโซ่แหละมันดังขนาดนี้ถ้าขาดมันคือสิบ่ดัง แม้แต่ส่วนมันเขตเนี่ย อันนี้ล่ะเป็นรายได้ของชาวบ้านเขตนี้ มันต้นกับกล้วย แล้วก็ย่างโบง ฝนตกทุกคนเลย ทางก็ก็เป็นทางยากทางแดง โอ้ยวิวภูเขา งามงาม สุดยอด บรรยากาศระหว่างทางมีแต่คนบอกว่าท้ายลงในเด้อว่าซั่นเบิ่งบรรยากาศระหว่างทาง
ไป
หลายคนคอมเมนต์มา
เออ
เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันก่อน ให้เบาว่องเนาะ
ให้บ่วงเลยนี่
โอ้อันนี้ก็เป็นให้เบาว่องไปเนาะกระท่อมเพิ่นครับ
นี่นี่นี่
ยังยังบ่ออกเสียหญ้าอยู่
<laughs>
โอ้ย เนี่ยกระท่อม กระท่อมทำใจของเบาว่อง
เถียง เถียงให้
ยังหญ้าหลายเด้อเบาว่อง
<laughs> ในส่วนมันในส่วนมันมาวงเลยนี่
อะไรสวนมันเบาว่องเขามังกร
<laughs> ส่วนมันยูทูบเบอร์
เนี่ย
ถ่ายโลดยูทูบเบอร์นี่
โอ้ ดูใส่ปดฝนตกไปจังตัดไม้เฮ็ดรั้วแอม
<laughs>
อันน่ะ สวนมันของยูทูบเบอร์เบาว่องเผามังกร
แม่
บรรยากาศระหว่างทางคักคักคัก